มาครับมาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่ได้รีวิวเปิดกล่องตัวนี้ไปแล้วนะครับ ต่อมามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบาเรต้าเหมือนกันนะครับ ถ้าจะไม่ผิด โอเคมาดูกัน นี่นะครับ นี่เนาะเป็นบาเรต้าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ โอเค มาดูกัน มีฝุ่นเกาะเล็กน้อยนะครับ แมกกาซีนกดออกก่อนเนาะนี่มีด้วย โอเค มาดู เนื้องานกันก่อนนะครับตัวนี้อ๋อเห็นปัดฝุ่นก่อน โอเคมาดูกันครับ ตัวนี้นะครับ แมกกาซีนนะครับ กดได้ปกตินะครับ ปากแม็กโอเคยางปากแม็กไม่ขาดนะครับ safe นะครับ อ๋อแป๊บนึง safe นะครับโอเคเนาะ ถอดให้ดูนะครับตัวนี้ มีบาเรต้านะครับเป็น WE 2 ตัวเลย ที่เข้ามานะครับแต่ว่าอาจจะคลิปอาจจะลงทีละตัวเนาะ นี่นะครับ โอเค ตัวท่อไม่ แตกหักนะครับ บางทีพวกตัวบาเรต้าเนี่ยตัวท่อเนี่ยมันชอบมีปัญหานะครับบางทีตรง ข้อต่อเนี่ยบางครั้งมันอาจจะแตกร้าวนะครับ มาใส่ก่อนนะครับตัวนี้ เติมลูกนะครับเหมือนเดิมสัก 3-4 นัดนะครับ 4 นัดเหมือนกันเหมือนกับกระบอกที่แล้วเลย เติมแก๊สนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมเช่นกันนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวมาดูกัน ลูกหมดนะครับสไลด์ค้างเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวทำการโอนเงินให้ท่านที่ส่งมาขายนะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับมี2ตัวที่เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ